ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครูซัล แชแนลค่ะ วันนี้ครูซันจะพาทุกคนไปพบกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในเดือนมุฮัรรอมค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบดีใช่ไหมคะว่าเดือนมุฮัรรอมเป็นเดือนที่1ของอาหรับเลยค่ะ หรือจะเรียกง่ายๆว่าวันที่1มุฮัรรอมเป็นวันขึ้นปีใหม่ของอิสลามก็ได้นะคะ ซึ่งท่านอุมัรบินคอตตอบค่ะได้ประกาศให้วันที่1มุฮัรรอมเป็นวันปีใหม่ตามปฏิทินอิสลามค่ะ ในเดือนมุฮัรรอมปีที่7ยังเกิดสงครามคอยบัรด้วยนะคะ และในเดือนมุฮัรรอมปีที่12ท่านคอลิดบินวาลิดเป็นแม่ทัพทำสงครามกับเปอร์เซียค่ะอยู่ที่สมรภูมิซาตุสซาลาซินค่ะ เดือนมุฮัรรอมปีที่13ท่านอบูบักรส่งสารถึงท่านคอลิดให้นำกองทัพไปสมทบกับท่านอบูอุบัยดะห์บินยัดรอค่ะ เดือนมุฮัรรอมปีที่14เกิดสมรภูมิกอดิซียะห์ขึ้นค่ะ เดือนมุฮัรรอมปีที่16พระนางมาริยะกิปติยะภรรยาของท่านนบีผู้ที่ให้กำเนิดอิบรอฮีมลูกชายคนเดียวของท่านนบีนางเสียชีวิตในเดือนนี้เช่นเดียวกันค่ะ เดือนมุฮัรรอมปีที่24ท่านอุสมานบินอัฟฟานเป็นคอลิฟะห์ค่ะ เดือนมุฮัรรอมปีที่37เกิดการประนีประนอมกันระหว่างท่านอาลีบินอบีตอลิบกับท่านมุอาวิยะห์บินอบีซุฟยานค่ะ เดือนมุฮัรรอมปีที่61ท่านฮุเซนบินอาลีถูกลอบสังหารค่ะ เดือนมุฮัรรอมปีที่65ท่านมารวานบินฮากามผู้เป็นกษัตริย์ของราชวงศ์อุมัยยะห์ทำสงครามณสมรภูมิมัรจุนรอฮิตค่ะ เดือนมุฮัรรอมปีที่187คอลิฟะห์ฮารุนอัลรอชีดแห่งราชวงศ์อับบาซียะห์สั่งประหารยะฟัรอิบนุยะยาค่ะ เดือนมุฮัรรอมฮิจเราะห์ศักราชที่200ฮัรซามะอิบนุอะยุนแม่ทัพของคอลิฟะห์มะมูนในราชวงศ์อับบาซียะห์ปราบกบฏชนะค่ะ เดือนมุฮัรรอมปีฮิจเราะห์ศักราชที่202บรรดาผู้นำในสายราชวงศ์อับบาซียะห์ที่มีความอาวุโส ได้ทำการถอดถอนคอลิฟะห์มะมูนออกจากอำนาจค่ะและให้สัตยาบันกับลุงของเขาแทน เดือนมุฮัรรอมฮิจเราะห์ศักราชที่656กองทัพมองโกลเข้ายึดด้านตะวันตกของแบกแดดค่ะทำให้กองทัพของอับบาซียะห์พ่ายแพ้ เดือนมุฮัรรอมฮิจเราะห์ศักราชที่ 1213 กองเรือรบราชนาวีของอังกฤษจำนวน10ลำเดินทางถึงท่าเรืออเล็กซานเดรียค่ะ เดือนมุฮัรรอมฮิจเราะห์ศักราชที่ 1215 นายพลกิบแบหรือกิลิแบแม่ทัพแห่งกองกำลังยึดครองฝรั่งเศสในอียิปต์ได้ถึงแก่อสัญกรรมด้วยน้ำมือของหนุ่มชาวซีเรียค่ะ เดือนมุฮัรรอมปีฮิจเราะห์ศักราชที่ 1222 อังกฤษภายใต้การบัญชาการของนายพลเฟเซอร์ เข้ายึดครองอเล็กซานเดรียค่ะ เดือนมุฮัรรอมปีฮิจเราะห์ศักราชที่ 1358 มหาวิทยาลัยอัลอัซฮัรได้ทำการประท้วงต่อการวางกำลังตำรวจในมัสยิดอัลอักซอค่ะ และเดือนมุฮัรรอมปีฮิจเราะห์ศักราชที่ 1391 การประชุมครั้งที่ 6 ของคณะกรรมาธิการ วิจัยอิสลามแห่งมหาวิทยาลัยอัลอัซฮัรคัดค้านการแก้ปัญหาให้นครอัลกุดส์ต้องอยู่ภายใต้อำนาจอธิปไตย และการบริหารของชาวอาหรับค่ะ นี่ก็เป็นเพียงเหตุการณ์สำคัญคร่าวๆเท่านั้นนะคะ ที่เกิดขึ้นในเดือนมุฮัรรอม ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ EP ต่อไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูซันด้วยนะคะ